พี่คะสำหรับเมื่อเช้าที่เข้าประชุมศาลศาลมีการพิจารณาคดีศาลว่ายังไงบ้างคะ
ก็เป็นไปตามกระบวนการก็คือนัดพร้อมสอบคำให้การจำเลยก็นัดไป ว่าจะสืบกันวันไหนกี่ปาก นะครับเพราะว่าทางผู้ตัวจำเลยเขาให้การปฏิเสธ นะครับส่วนในบางคดีผมขออนุญาตสงวนไว้ก่อนก็ต้องรอท่านก่อน นะฮะ
ค่ะเห็นตอนหลังออกจากศาลลุงพลมีสีหน้าเครียดมากกว่า
ไม่มีฮะวันนี้มันไม่เห็นต้องเครียดอะไรเพราะว่ามันประกันตัวไว้แล้ว เพียงแต่มารับทราบนัดเท่านั้นเองนะครับมารับทราบนัด ซึ่งท่านเองก็ได้แจ้งแล้วแต่นานนะเลื่อนไปนานเลยเพราะว่าโควิดนานมากรู้สึกจะข้ามปี
ค่ะ แล้วตัวลุงพลมีกังวลอะไรกับทั้งสองคดีไหมคะ
ก็ไม่มีนะฮะไม่มีอะไรก็นั่งเฉยๆแล้วก็เขาเรียกอะไรคดีมันต้องมันยังมันต้องเดินไปอ่ะมันพ้นความกังวลแล้วมั้งครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้เครียดที่สุดน่าจะวันประกันตัวมั้งฮะ ใช่ไหมครับถ้าประกันได้แล้วก็คงไม่มีอะไรเป็นหน้าที่ทนายแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วลุงพลได้มีการแบบว่าไปติดต่อกับทางนักข่าวอีกรายหนึ่งที่เป็นคู่กรณีไหมคะ
ไม่มีฮะไม่ได้ติดต่อจริงๆความเห็นส่วนตัวผมเฉยๆนะครับลุงพลเองก็ไม่ได้มีอะไรติดใจนะครับจริงๆเขาก็บอกว่าเคยคุ้นเคยกัน แต่ว่าทางผู้เสียหายถ้าไม่ประสงค์คุยเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปคุยอยู่แล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นการไปข่มขู่ไปยุ่ง ก็คือขอให้เป็นความสมัครใจของทางผู้เสียหายดีกว่า นะฮะแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ
มีโอกาสจะไกล่เกลี่ย
ถ้าเขาพร้อมผมก็พร้อม ถูกไหมฮะถ้าผู้เสียหายเขาพร้อมนะ ผมยินดีเป็นสะพานที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กันว่าให้มันเลิกแล้วต่อกัน เพราะยังไงก็ตามศาลก็ยังไม่ได้ตัดสิน ก็ยังมีโอกาสที่จะถอนฟ้องได้อยู่ แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะจริงๆอยากให้นักข่าวกับทางคนที่มาหาข่าวน่าจะ ลอมชอมกัน
ในคดีนี้หมายความว่าลุงพลสู้อยู่
เขาสงวนไว้ไงก็เลยบอกไงเดี๋ยวเขารอศาลก่อนนะครับเพราะศาลท่านใช้ดุลพินิจอยู่
ค่ะ
นะ
ถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายกำลังดูอยู่ฝ่ายที่เป็น
ก็อยากจะฝากบอกอย่างที่บอกฮะเอาเมตตาธรรมนำ เอาความเมตตานำเพราะจริงๆแล้วน้องก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายกับน้องเลย นะครับอาจจะตกใจอะไรก็ว่าไปพฤติกรรมที่ไป ตบหลังสองสามทีเนี่ยเหมาะสมไหมก็สังคมก็ตัดสินไป เพียงแต่ว่าในเมื่อคนเราเนี่ยมันไม่ได้เรื่องใหญ่นะจริงมันน่าจะคุยกันได้ นะฮะอยากให้เขาเนี่ยลองแสดงน้ำใจกันออกมาเพราะทางเราก็ยินดีอยู่แล้ว คนอื่นคงไม่มีครับนะครับแล้วก็รอไปว่าสืบพยานวันไหนอะไรยังไง นะครับข้ามปีครับ ผมยังตกใจเลยคิวศาลแน่นมากข้ามปีเลยครับนะฮะ
ในส่วนของยายจำลองนะฮะ
จะจำลองก็เนี่ยฮะก็ทางพนักงานสอบสวนส่งตัวมาก่อน ก็เดี๋ยวผมคงขอความเป็นธรรมมานะครับเพราะทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเมื่อมีคนแจ้งความร้องทุกข์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเนี้ยส่งสำนวนมา แล้วเดี๋ยวท่านอัยการท่านกลั่นกรองอีกที ว่าหลักฐานเพียงพอไหมใช่หรือไม่ นะครับถ้าท่านบอกว่าใช่ก็ส่งฟ้องต่อไปผมก็ไปสู้ต่อ แต่ถ้าท่านบอกไม่ใช่สั่งไม่ฟ้องก็ยุติก็รอชี้ขาดทางผู้ว่าที ส่งไปอีกส่วนหนึ่ง นะครับเนาะ โอเคขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วมาเร็วจังเลย